นะครับ โอ้วันนี้มาเชื่อมโครงครับ
รุ่นอย่างรถ
นี่ครับ อันนี้ก็รถของนี่ครับ ครับ จากทรงเซครับ กลายเป็น จาก
วันรู้ครับ
กลายเป็นอะไรนี่วิบาก คันนี้ก็จะเชื่อมทีหลังนะครับ โอ้ดูครับดูรถผมครับ ผมอัพโชคหน้าครับ แข็งเยี่ยครับ เพราะว่าข้างหลังมันต่ำบางคนก็ตัดนะครับ ครับเชื่อมโครง ดามเขาเขาเอื้นดามโครง นี่ครับ คันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ รอดูได้ครับ โอ้นี่ครับ ช่างครับ มาได้ครับ ร้าน เอ็ม เอ็ม ครับทำทุกอย่างครับ ไม่ทำแต่เรือดำน้ำครับ
ซื้อเอาครับ
นี่ครับ โอ้ช่างครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ
เป็นเรื่องมึงมึงตายเสียไง
ครับ เอช เอส นะครับ นี่ก็ ครับร้านเก่าร้านเดิมครับ นี่ มาได้ครับ ไออยู่แถวนี้ครับ เห็นเนี่ยปูคันนี้ก็ ทรงเกือบเหมือนครับ
อันนี้เกิดขึ้นไป
คันนี้ก็กำลัง กำลังเชื่อมนะครับ
ว่าไปนี้ว่าไปหาซื้อบอเอก
ดูงานเชื่อมครับ โอ้โห มันจะดาดผมไหมเนี่ย
อ่ะนี่ต่อไหนอ่ะ
ให้ถูกแล้วให้ถูกแล้ว
ของเสียง
มันจะด่ามึงเนี่ย
นี่ครับ ราคาประหยัดครับ โอ้โอ้โอ้เลี่ยมมากครับ ดูครับดู โอ้เชื่อนักเชื่อมมือฉมังนะครับ มือสมัครเล่น เนี่ยโอ้วันนี้ก็ไม่ได้ไปครับ รถพังรถ ไม่ย่อมครับ โอ้โอ้โอ้เกือบฉีดไม่ทันครับ รับทำหมดนะครับ ว่าว่าจะสั่งกับเอาเงินให้นะครับ มาได้เลยครับ บ้านโอโล
บ้านหลูครับบ้านหลู
ครับ ดูครับในร้านครับ ก็มาดามโครงนะครับ มีอะไรมากครับ ก็นี่ครับ เหลือเหลือแต่ใส่อาร์มแล้วก็ใส่ท่อทำเครื่องนะครับ
เล่
ก็รอชมไปเรื่อยๆนะครับ รถผมจะทำอะไรบ้างครับ ผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ ครับขอจบคลิปนะครับ อันนี้ก็กำลังเชื่อมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ไปก่อนครับ